ณฑ์ดีบูลนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลได้
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปหากระไปเรายาปลาปิ้ง เลขเลิกเขายังซื้อได้อะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้
ปวดเข่าแล้วก็ปวดหลังเป็นกระดูกทับเส้น
ได้คล่อง
เดินได้คล่องทำงานสะดวกขึ้นค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าที่จ่ายไปมันคุ้มค่าคุ้มราคา
มัน คุ้มค่าคุ้มดีกว่า
สบายใจว่าหาเงินได้ตัวเองไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่มารดา
แล้วก็
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะสลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
อันคือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอะตัวมันเนี่ยเนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มัน
เออ
ตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามัน
เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเฮ้ยเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเออเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก
อ่า
เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่ มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่
เออ
ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
อ่า
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะมึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะ มาลองทดลองตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยอะมันโคตรสุดยอดเลยนะ
อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ย เป็นกันเยอะแยะไปเนี่ยปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้อง
ชวนชวนกัน
นะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
อ่า
ตัวนี้ดูนะคะ
อ่า
แม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูลเนี่ย
อุ๊ยสุดยอดมากๆคุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
เออ อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กินนอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เออ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เออ เดินมาเรื่องจริง
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันเนี้ยเบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอะ
ซึ่ง เห็นไหม
เออหน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะ เราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ย นะฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อยนะถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะมันก็ไม่ยอมหายหรอก มันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละ เชื่อมา
นานเห็นไหม
เออเรื่องจริง
อันนี้ ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัว แม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัว แต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ได้ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉัน ฉันกลัว
จ้า อ่า
ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ย ฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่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 ยอมกิน
นานนะคะ
เออถามแฟนได้ ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปลง
ถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่สั่งแล้วอ่ะจริงไหม
ค่าคุ้มราคา นะ นะคะ
อืม เหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะสั่งใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
เออ ดีมากเลยอ่ะ
พูดพูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้ได้ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันสบายมันโล่งอะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอะ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้ะ
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
อ่ะ
มันก็ทุเลามันก็หาย หายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็
หายแล้วก็เป็นเหมือนเออ ก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมว่าเป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มันคล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม จ้ะ อืม จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
ก็
มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อเนี่ย
เออ บางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะยกไม่ค่อยขึ้น มันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลย ยังนึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงิน ยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเอง
อืม
ไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้
แล้วพ่อ
ไปไหนไม่ได้
ใช่
มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้ เดินไม่ได้
ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานแล้วพ่อ
เออ
ซื้อเองจ้ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับอ่าท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้ะ
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ย เป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้ะ
ไม่มีใครมาจ้างไม่ก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
อ่า จ้ะแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
อืม ก็พ่อค้าเหมือนกัน
จ้ะ ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผล พอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ย
ใช่
ทั้งวันเนี่ย กินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่อง ถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อ่า
อย่าไปฟังคนอื่น
ค่ะ ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อ ขอให้พิสูจน์อ๋อ
จ้ะ อ่า
มันก็ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าเออ ไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลยอะ
อ๋อค่ะ
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนอื้อหือเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะถือว่า
ทำไมเป็นอย่างนี้
เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวโอ้ยไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมด แล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อบานบานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ยค่ะ
เท่าไหร่ เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมด รักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิม คือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ก็คิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธีแต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษาตั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
แม่ดูในคลิปในเฟซอะไรเนี่ยแหละดูนั่งดู
โอ้ เออ
ก็ดูมานานเลยแหละ แต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยแหละปุกละพันสองพันก็ซื้อ แต่ว่า ไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
อ่า แม่ก็เลยตัดสินใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละ ลองดูเห็นรีวิว
อ๋อเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
เห็นรีวิวเยอะอ่ะนะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
มาซื้อมากินกล่องเลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย
ค่ะ
แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
อืมอืม
ปวดมาก ปวดจนร้องไห้
กระเบนเหน็บแล้วแม่แม่เล่าอาการสิแม่ปวดตรงไหนก่อนที่จะทานเนี่ย
อ่า ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันลังเหรอฮะ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้ปวด
อืมจ้ะแล้ว
แม่ก็เออมันปวดทนไม่ได้ นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลยแม่
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
นะ แล้วมาซื้อกินกล่องหนึ่งกินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้น
คือ
เราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้
อืม ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่แม่แม่สังเกตไหม
ท้องที่สาม
โอ
แม่คิด้ว่ามันดีไหมเอ๊ะมันรู้สึกมัน เอ๊ะมันเบานี่นะ
จ้ะค่ะ
มันก็ยังไม่หายไงเนาะมันก็ยังไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกว่ามันลุกได้
จ้ะ อ่า
แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้ะ
ลูกสาวก็ดึง คอยดึงแม่ยืน
ช่วย อ่าช่วยยืนก่อน
ของเขาเดินในดังคุกคักคุกคัก
เออมีเสียงดัง
เสียงดังเลย เหมือนมันจะรุดออกอ่ะ
ค่ะ
อืม
เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าพันกว่าบาทน่ะ ก็ซื้อมาให้เดินให้หัดเดิน
อ่า
ก็
อ่า
ก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยเอาซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อน
อ่า จ้ะให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่าเพิ่มมาอีกกล่องนึงทีนี้
ให้ลูกสั่ง อืมเพิ่มไม่กล่องนึงกิน อ่ะกล่องนึงรู้สึกโอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
อืม อืมอืมจ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่องจะจึงใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลย
โอ้โหสุดยอดมากตอนนี้ตามหัวเขาก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่มีเสียงดัง ไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นแบบ
เห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปนู่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้ว
เล่าเลยนะ
ไปไกลได้แล้ว
ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่
จะหาเลาะคุยได้แล้ว
ไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเนี่ย
ไม่เท่าไม่เห็นเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่เออ
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจ เมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้ มันพับขาไม่ได้ มันเหยียด
อ๋อ มันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่
เหยียดอย่างเดียว พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้
ค่ะ
ขาพับไม่ได้
ค่ะ ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะ
อ่าไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูลเนี่ย
ประมาณสักสามปีสี่ปีที่เป็นหนักๆอ่า
สามปีสี่ปีเลยเหรอแม่นะคะ
ใช่
แม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
โอ้หลายคงจะหลายหมื่นแล้วลูกถ้านับเป็นเงินอะ
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็ก ๆ กล่องใส่ยาถามแต่ลูกแต่ลูกเป็นคนสั่ง
เออ เออสารพัดยี่ห้อแม่
สารพัดยี่ห้อ
แม่เคยได้ไปฉีดยาหรือว่าไปฝังเข็มอะไรพวกนั้นไหมไปนวดอย่างเงี้ย เคยได้ไปไหม
ไม่ไม่ไม่นวดไม่ได้มันเจ็บ
มันเจ็บมันนวดไม่ได้มันจับไม่ได้เลยแม่นะ
อืมไม่ได้เลยไม่นวดไม่ได้เลยเจ็บ
อืมนะคะ
เจ็บ
แต่
ขยับไม่ได้หัวเข่าไม่ได้
จ้ะตอนตอนนี้ก็คือเจอดีบูลแล้วนะคะ
โอ้ยตอนนี้
เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็พูดได้ว่าปกติหรือยังเนี่ยแม่หายปกติยังพูดได้ว่ายังไงไหม
เจอดีบู คือถือว่าปกติแล้วปะสำหรับแม่เออเพราะว่ามันไม่ปวดนะแม่อยู่ได้เฉยๆไม่ปวดไม่อะไร
ถือว่าปกติเนาะ อ๋อค่ะ
เพียงแต่เราเดินก็อาจจะตูตาเพราะเราตัวใหญ่แค่นั้นเอง
อ๋อแม่น้ำหนักเยอะบ้างแล้วแม่อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิมบ้างเนาะ
ใช่ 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 ไม่คล่องตัวมัน
อ่า ค่ะ คุ้มค่าไหมแม่
คุ้ม
แม่ว่า
ยังดีนะมีดีบูนออกมาเนาะคนเป็นแบบนี้เยอะ
เออ ใช่ มันเป็นโรคของผู้สูงวัยเนาะ
นี่กำลังซื้อให้ตากิน ตากำลังปวดหัวเข่า
ใช่
ปวดปวดเอวแล้วก็ร้าวลงมาขานี่แหละจ้ะ
อ๋อปวดตามเอวร้าวลงไปตามขา
อ่าตามเอวร้าวลงมาขาแล้ว
มีชา
มันชาชาไม่ชาจ้ะแต่ปวด
ยัง ยังไม่ชาแต่ปวดมาก
จ้ะปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละ ถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอะ
อ่า เป็นมาหลายปีหรือยังคะแม่
เริ่มเริ่มปวดเอวก็ตอนปีห้าเก้าเนี่ย ที่รถชนน่ะ แต่พอสักสักปีหกสองนี่แหละมามาปวดข้อเข่า
อ๋อค่ะ
แล้วปวดมากเอาปีนี่แหละปวดมาก
อ๋อเริ่ม
ไปจำศีลไปอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้อะลูกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆ
อ่า
แล้วก็เหยียดขาเอา
อ่าค่ะ
ทีนี้ก็กินไปกล่องหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเบาก็เลยสั่งมาอีก
อ๋อครั้งแรกแม่สั่งตัวไหนไป
สั่งเป็นแคปซูลจ้ะลูก
อันอันตัวนี้ไปนะคะ
จ้าจ้าสั่งจ้าจ้ากินสิบห้าวันแล้วก็รู้สึกว่ามันเบาเห็นผลเลยนะลูก
ครั้งแรกสั่งทานตัวนี้ไป ค่ะ แล้วก็มาสั่งเพิ่มอีกกี่กล่อง
สั่งเพิ่มอีกสองกล่องจ้ะ
ก็ทานแล้วก็แค่นั้นใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ค่ะ ทีนี้ก็ก็เห็นว่ามันหายแล้วก็สั่งมาอีกสองกล่องเป็นเป็นรวมรวมทั้งหมดที่แม่กินนี่สี่กล่องสี่กล่องห้ากล่องแล้วทีนี้ก็ว่าจะหยุดกินเนี่ยพอดีมาล้มอีกก็เลยปวดอีก
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยโทรสั่งมาอีกสองกล่อง
อ๋อค่ะ ก็คือเริ่มแรกคุณแม่ทานดีบูนชนิดแคปซูลไปนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ตั้งแต่กล่องแรก
จ้าจ้า จ้าจ้าเห็นผลเลยแหละลูกรู้สึกว่าเบาเลยแหละลืมปวดไปเลย
ค่ะ อ่านะคะ
ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยาย แผงเออแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะบ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไป เรายาปลาปิ้ง เลขเลิกเขายังซื้อได้อะแค่นี้เป็นหยังเขาสิซื้อกินบ่ได้มาหักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงินเขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่นมาซื้อดีบูนนี่ กินกินแล้วก็บ่บ่มีอันอันตรายอหยังกินเราก็ดีบัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย หายเลยเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันที่พระราม 9 33 นะคะ ใครมีปัญหาปวดเข่าปวดข้อกระดูกทับเส้นประสาทฟังทางนี้ค่ะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้ทานจริงเห็นผลจริง เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
อ่าคุณพ่อชื่ออะไรคะ
ประเสริฐรัตนสิน
คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
หกสิบเอ็ดครับ
อาชีพอะไรคะตอนนี้
ขับรถรับจ้างตอนนี้ไม่ได้ขับแล้วรถเพราะตั้งแต่เป็นหมอนรองกระดูกมาก็ไม่ได้ขับ
อ่า อ่า
อยู่เฉยๆ
ค่ะ ตั้งแต่เป็นอาการนี้มาคือไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมคะอ่า
ไม่ได้นั่นเลยไม่ได้ทำเลย
คุณพ่อคะก่อนที่จะมาทานตัวดีบูนนะคะคุณพ่อมีอาการปวดจุดไหนคะคุณพ่อ
มันปวดทั้งตัวเลยมาชาลงขาเนี่ย เดินไม่ได้ ปวดหลังเดินลำบากลงขา
หลังจากที่ทานแล้วคุณพ่อ
ก็
ได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ทำอะไรได้ เดินเหินได้สบายไม่นอนได้ไม่ค่อยปวดหลังไม่ค่อยอะไรเลย
ก่อนทานคือเดินเดินไปไหนมาไหนคือ
เดิน
ลำบากใช่ไหมคะคุณพ่อ
ลำบากโอ้ยลำบากมากปวด
ต้องมีอะไรช่วยพยุงไหมคะคุณพ่อ
บางทีต้องใช้ไม้กระเท้าช่วยเดินลำบาก
อ๋อค่ะ
พอ ได้กินไปแล้วเดินได้สบายไม่ปวดไม่อะไร
อ่า เห็น เห็นว่ามีนัดผ่าตัดด้วยใช่ไหมคะคุณพ่อ
อ่าแล้วก็ไม่ได้ผ่า นัดวันที่ยี่ยี่สองยี่สามตุกันยา
อ่า
จะผ่าแล้วก็ไม่ได้ผ่าก็มากินไอ้นี่ก็ไม่ได้ผ่า
ค่ะ คุณพ่อทานดีบูลไปกี่กล่องคะคุณพ่อ
จำได้ว่าสามซองนะพอซองที่สามไม่ค่อยยังชั่ว ค่อยเดินได้ไม่ค่อยปวดไม่ค่อยอะไร
อ๋อ โอ้ เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากเลยนะคะ
เพราะ
คุณพ่อเนาะเพียงแค่สามซองนะคะ
สามซองนะ
ในหนึ่งกล่องนะ คุณพ่อประทับใจกับตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลแค่ไหนคะคุณพ่อ
มากเลยแหละแต่ว่าราคามันก็แพง
คุ้มค่าคุ้มราคาไหมคะคุณพ่ออืม
แต่คุ้มค่ากว่า ใครไม่ได้เป็นไม่รู้
ค่ะ
ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน พอได้ทานไปแล้วค่อยยังชั่วเลย
อืม ค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ
มันก็คุ้มค่า
สุดยอดมากเลยค่ะกับตัวดีบูลถ้าให้คะแนนตัวดีบูลคุณพ่อให้กี่คะแนนคะจากร้อยคะแนน
สุดยอดเลยแหละ ก็ให้เต็มร้อยเลยแหละ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยเต็มร้อย
คุณพ่อคะ แบบคนดูที่มีอาการแบบนี้ค่ะ บางคนเขาดูแล้วเขาคิดว่าคุณพ่อเป็นหน้าม้าค่ะคุณพ่อ
นี่ยนี่ยอมรับเลยว่าไม่ไม่มีการเป็นหน้ามงหน้าม้าไม่ได้รับจงรับจ้างอะไรเลยนี่เป็นกับตัวเองแล้ว
ใครไม่เป็นไม่รู้นะคะคุณพ่ออาการแบบนี้เนาะ
ใครไม่เป็นไม่รู้หรอก ใช่
ค่ะ ไม่มีการล้อเล่นนะคะกับอาการที่เป็นอยู่เนาะ
ไม่มี
<laughs> ถ้าคนที่มีอาการปวดกระดูกทับเส้นเหมือนคุณพ่อค่ะคุณพ่อคุณพ่อจะแนะนำเขายังไงดีคะ
ก็อยากให้แนะนำกินเนี่ย กินนี่ไปสักสามตองอะแต่มันก็แพง แต่ถ้าลองกินดูมันก็คุ้ม
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปนะคะคุณพ่อเนาะเหมือนกับได้
คุ้มค่าคุ้มที่สุดเลย นั่นแหละได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาแหละ
อืมค่ะ
ไม่ต้องมานั่งนอนติดเตียง
โอ้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะคุณพ่อ ใครที่มีปัญหากระดูกทับเส้นประสาท นิ้วล็อกชาปลายมือปลายเท้า ข้อเสื่อม เข่าเสื่อมนะคะ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ